อ่ะฮัลโหล สวัสดีครับ อยู่กับ Stone Age นะครับ Stone Age Begins ก็วันนี้มีกิจกรรมมานะครับ พอดีผมตื่นสายเลย ว่าจะอยู่ตอนนี้เติมปิด แต่หลับไปก่อนนะเพิ่งตื่น ก็กิจกรรมวันนี้ก็มีรับของขวัญห้า รายวันห้าครั้งนะครับ แล้วรับตั๋ววงล้อหนึ่งครั้ง ก็ถ้าคนเล่นเซเว่นไนท์มาก็คงจะเข้าใจมุมนี้ ก็ก็ดีครับ ตรงที่ว่าเราจะมีเศษตัวนี้ทุกวัน อย่างแรกเราดูก่อนกิจกรรมนี้อยู่กี่วันวะ โอ้ยอีกสิบเก้าวัน อีกสิบเก้าวันนี้แม่งแบบ เอาเจ็ดคูณสิบเก้าเลยดีกว่า อันนี้นะ เอาเจ็ดคูณกับสิบเก้า เท่ากับร้อยสามสิบสาม ตัวระดับสี่ดาวใช้แปดสิบ โอ้ ได้ตัวกว่าเลยเนี่ย รวมกันสองนี่ก็สองตัวแล้ว ก็แค่ทำกิจกรรมคนทุกวันนะครับ เผื่อปิดโปรแกรมอีกละ อ่า ก็ไม่ยากครับ อันแรกนะครับ ก็ อันแรกก็แค่เข้าเกมครับ ก็รับได้เลยนะ สามหมื่น ส่งไปที่จดหมาย ข้อดีคือการส่งที่จดหมายนะครับ เพราะว่าเผื่อเราจะดองเนื้อไว้ได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็เข้าไปผจญภัยครับ กวาดล้างได้ครับ กวาดล้างได้ที่ผมกวาดล้างมา ส่วนนี้ก็สังเวียนนะครับ จะลงไปแพ้จะชนะก็ได้หมดแล้วครับ รู้สึก ส่วนอันนี้ก็กองกำลังครับ เอาแค่ครั้งเดียวก็พอนะครับ มาเอาเนื้อนะ แล้วก็นี่ก็แท่นบูชาก็ช่วงนี้มีกิจกรรมอยู่แล้วไงก็ต้องสำคัญอยู่แล้วนะครับ ว่าต้องเข้า อันนี้ลงธรรมดาก็น่าจะได้นะครับ เดี๋ยวพอเราลงเสร็จปุ๊บ ตรงนี้ก็จะมาแล้วครับ สุ่ม แล้วดูจากหมูหินปัญญาสูงด้วยนะครับ แจ๋งมาก ถ้าเน่าสุดก็คงเป็นอันนี้ครับ ซึ่งผมว่าความเทพมหาดวงของผมนี่สามารถสุ่มมาลงตรงนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อผมก็จะดีใจนะ ผมประหยัด ถ้าเป็นเนื้อเนี่ย เนื้อสองร้อยเนี่ย จะประหยัดบี้ผมไปได้ร้อยกว่า โอ้ยงั้น ผมมอง ผมมองว่าเนื้อสองร้อยเนี่ยมีค่ามากกว่าเพชร มากกว่า เอ้ย บี้อะ มากกว่าเพชรนะ ถ้าจะเรียงตามลำดับความมีค่าก็คือไอเนี่ยน้อยสุด สำหรับผมนะ ไอ้นี่ แล้วก็ไอ้นี่ ไอ้นี่ กับไอ้นี่ สูสีกันอะเพราะว่ายังไงผมก็คงไม่ได้ห้าดาวหรอก อ่ะมาหมุนเลยแล้วกันครับ วันหนึ่งก็หมุนได้ครั้งหนึ่งนะ แต่ว่าอย่าให้เลยสี่ทุ่มนะครับ ดืนดืนดืน โอ้ เอาเหอะ ยังไงก็ได้เนื้อร้อยสี่สิบอันครับ เดี๋ยวซีเรียสนะ ก็โอเคครับ ก็จบวัน ปิงปอง จบแล้วนะ เมื่อกี้ตอนแรกกะว่าเดี๋ยวจะอัดไอ้นั่นทำให้ดูทีละอันแล้วมันนานไง ก็เลยเออไปทำก่อนนะ ไปทำก่อน ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรโผล่ขึ้นมาเหมือนเดิม พอทำก็ยังดียังคูณอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ธาตุวิ ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมากกิจกรรมวันนี้เล่นง่ายๆเนี่ย เราก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับเนี่ยวันหนึ่งก็ได้วันละร้อยสี่สิบ เอ้ยพูดผิดวันละสี่สิบชัวร์ๆนะครับ สี่สิบชัวร์ๆแล้วก็น่องอีกห้าสิบก็โอเคนะที่สำคัญก็ได้ตัวนี้ด้วยเผื่อใครจะอยากใครมีอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะก็ทำเจ็ดสิบหกได้นะพอมีความหวังอยู่ นะครับ ก็ยังไงก็ได้ มันใช้ที่ละแปดสิบอะระดับระดับเรื่องเรือเพราะฉะนั้นมันก็คงได้อย่างละตัวแต่ที่คุณจะได้สองตัวอยู่แล้วแหละนะ เออ ก็ต่อไปนี้ พี วี พี ก็คงจะมีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรเพราะว่าจะมีตัวที่เราจะเห็นบ่อยขึ้น เห็นได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ผมยังไม่รับเนื้อเพราะเนื้อผมมันยัง ร้อยสิบหกทับร้อยสี่สิบสองอยู่ แล้วผมก็จะจะรอฟาร์มด้วย แต่ผมกลัวกดผิดอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวพวกนี้ก็เก็บไปเลยครับ อ่า นะ กิจกรรมก็สั้นๆประมาณนี้ไม่ยุ่งยากนะครับ ก็มีทวนอีกทีเข้าเกม อ่ะ แล้วก็กองกำลัง อ่ะผจญภัยนะ แล้วก็ สังเวียนนะ แล้วก็แท่นบูชาประมาณนี้เอง ถ้าคุณเข้าเกมทุกวัน active หน่อย คุณก็จะครบนะครับไม่มีปัญหานะ บางคนโชคดีก็อาจจะได้ของดีขึ้นไปอีกนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คหน่อยนะว่าโปรเติมเงินมีอะไรหรือเปล่านะ โปรเติมเงินตอนนี้ก็ พอดีเพิ่งเข้าเกมเลยตะกี้ เข้าเกม ที่ผมก็มีซื้อไปบ้างครับซื้อไปเล็กๆน้อยๆอุดหนุนเขาหน่อยตอนแรกมันผมรู้สึกว่าอันนี้มันร้อยห้าสิบบาทแล้วตอนแรกผมความรู้สึกของผมเหมือนมันร้อยห้าสิบบาทนะ ไม่สามร้อยหรอ แต่โปรนี้ก็คล้ายๆกล่องเมย์ของเซเว่นไนท์นะครับก็ถือว่าโอเคครับได้วันละสองร้อยห้าสิบ ยี่สิบเจ็ดวันนะเออก็เป็นอะไรที่โอเคอยู่นะครับ ก็ สำหรับคนที่แบบว่านึกอะไรไม่ออกอยากเติมอุดหนุนแค่สามร้อยก็ได้ครับได้วันละสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบเก็บสะสมซื้อเนื้อ ซื้อ เปิดตัวอะไรเงี้ยอ่ะแล้วแต่แล้วแต่ อันนี้ก็เป็นถ้าถ้าสนับสนุนว่าผมว่าในความคิดเห็นช่วงนี้โปรน่าเติมก็คงเป็นโปรนี้นะครับ นี่ผมก็นั่งส่องอยู่ว่ามีโปรอะไรอีกไหม อ่านี่ก็โปรเนี้ยไม่ต้องสืบโปรนี้ผมจัดไปเรียบร้อยอยู่แล้วสามพันห้าร้อยนี้ จัดไปนานละ จัดไปตั้งแต่ออกมาแรกๆส่วนโปรพวกนี้ก็ ผมแนะนำว่าถ้าไม่แข็งแรงจริงก็อย่าเลยนะครับ เพราะว่า มันเปลืองเงินนะ เออ แต่ถ้าคุณมีเงินแล้วคุณชอบเกมนี้แบบ เล่นสัมผัส ลองเล่นสัก ห้าวันสิบวันก่อนก็ได้ ถ้าสิบสี่วันก่อนได้เล่นตำนานก่อนตัวหนึ่งเนี่ย คุณแบบเล่นแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณชอบเกมนี้จริงๆ คุณก็ค่อยเติมก็ได้ เพราะผมไม่แบบสนับสนุนให้แบบว่ามาถึงก็เอาเงินฟาดโค้ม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 มัน มันก็ไม่ใช่ว่ามันไอ้นี่หรอก คือทีมมันทีมมันไปไวเกินไปมันอาจจะทำคุณเบื่อนะ คุณก็ อาจจะอ่าสักนิดหนึ่งเดือนนึงก็ เติมช่วยเกมสักหน่อยอะไรอย่างงี้ แล้วแต่แล้วแต่ ขาดหินระดับสูงอะไรเงี้ย อ่า ขาดหินแล้วก็ อยากได้ธาตุตัวนี้มาเพิ่มธาตุนี้หน่อยอะไรเงี้ยนะ ก็นะ แต่ว่าผมคิดว่าแพงไปสำหรับเด็กด้วยแหละ ถ้าเดือนละสามร้อยมันก็ยังดูโอเคหน่อย แต่ถ้าเป็นพันห้ามันก็ดูโหดร้าย แล้วมันมาเป็นก้อนตุ่มเดียวด้วย ก็อย่างที่ว่า ผมค่อนข้างจะผมว่าโปรเนี้ยโอเค นะสำหรับคนที่อยากจะเติมแต่นึกไม่ออกจะเติมโปรไหน สรุปโปรโมชั่นก็ไม่มีอะไรใหม่เข้ามานะ ก็มีแต่ Lucky Event นะครับ นานหน่อยนะกว่ามันจะขึ้น โอเค ก็ เนี่ยประมาณเนี้ยมันมันบอกว่า เวลาที่เหลือเหลือสิบเก้าวันนะครับ นะอีกสิบเก้าวันให้ ให้มาสิบเก้าวันวันยี่สิบวันแล้วมั้ง ถ้าหักหักกันแล้วแต่ก็แต่ว่าพูดอย่างอย่างแรกนะอย่างที่บอก สิ่งที่ควรรู้คือ มันตัดทุก สี่ทุ่ม เพราะฉะนั้น คุณต้องเข้าเกมแล้วคุณต้องเคลียร์แล้วคุณกดเลยอย่าให้มันเกินสี่ทุ่ม คือพวกเนี้ยผมอยากจะบอกว่าคุณใช้เวลาเคลียร์แป๊บเดียว จริงๆ เข้าเกมมาแม่งได้อันแรก อันที่สองผจญภัยกวาดล้างแม่งเลยทีเดียวก็ได้ ใช้ประมาณเวลาประมาณ สิบวิถึงยี่สิบวิแล้วแต่เครื่องจะโหลดอ่านะ และอันเนี้ยสังเวียนสังเวียนคุณจะเข้าไปแพ้ก็ได้มั้งน่าจะได้นะไปแพ้หรืออะไรเงี้ยแต่คุณก็เล่นเองก็ได้อ่ะเต็มที่ผมให้ประมาณสามนาที เป็นสามนาทีครึ่ง สามนาทีครึ่งกองกำลังผมให้อ่ะ อาจจะนานหน่อยแต่ถ้าเป็นแปดสี่ก็ไวหน่อยตีแปดสี่ก็ประมาณ สองนาทีอ่ะ เป็นห้านาทีครึ่ง ห้านาทีครึ่งท่านบูชาอันนี้คุณต้องลงอยู่แล้วถ้าคุณไม่ลงคุณไม่มีหิน อ่ะผมให้คุณมีอีก ด่านง่ายๆลงไปเป่าทีนึงก่อนแล้วคุณก็ อ่ะผมให้เวลาสักประมาณสามนาทีเลยอ่ะ อ่ะผมตีทั้งหมดไม่ถึงสิบนาทีอ่ะคุณเคลียร์กิจกรรมนี้จบแล้วแล้วคุณก็มาหมุนวงล้อ อ่ะฟินไป แค่นี้จบนะ กิจกรรมไม่มีแค่นี้จริงครับ ง่ายๆถ้าคุณโชคดีคุณก็ได้ไข่เรื่องลือ หินปัญญาเนี่ยมันก็โอเคอยู่แล้วใช่ป่ะสองอย่างเนี่ยมัน หินปัญญาระดับสูงมันก็ไม่ใช่ง่ายนะครับ แค่หาหินกลางสิบเมตรนี่ก็เหนื่อยนะ แม้กิจกรรมช่วงนี้จะเยอะก็เหอะแต่มันก็ต้องใช้เยอะ แล้วไหนจะค่ารวมอีกอะสองแสนป่ะ เออหรือแสนนึงอะประมาณนั้นค่ารวมอีกเพราะฉะนั้นมันก็เลอค่าเหมือนกันนะ แม้มันจะสุ่มก็เหอะ เออ แล้วก็ ไข่ไข่ก็เรื่องลืออะมาต่ำๆก็เรื่องลือแล้ว นะ ยังไงก็สุ่มตัวอย่างเดียวลุ้นดวงอย่างเดียวเขาจะได้อะไร ถ้าได้ถ้าได้ ตำนานก็ดีไปอะไรเงี้ยนะ ส่วนเงินแสนหนึ่งยิงก็ มันก็ดีครับยามเงินหมดนะ มันก็ดีแสนหนึ่งก็ไม่ได้แย่นะ ก็ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่ เออ ร้อยเพชรก็โอเคครับโอเคช่วยได้เยอะอยู่เงิน ก็ไม่มีอะไรแย่นะแต่อย่างบอกว่าข้อควรระวังนะ ก่อนสี่ทุ่มแต่กิจกรรมมันเคลียร์เร็วมาก มันเคลียร์แบบแป๊บเดียว นะผมพูดจริงต่อให้คุณไม่จริงจังยังไงคุณก็เคลียร์มันไวอ่ะเพราะงั้นแบบ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ นะ วันนี้ก็กิจกรรมมีประมาณเท่านี้แหละครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมสิบโมงเหรอ ทำไมชอบมาตอนช่วงสิบโมงทีวะ อย่างนี้ก็ น่าซื้อ แต่ช่วงนี้ผมใช้เงินเยอะผมก็เลยไม่ซื้อดีกว่า ซื้อนี่ ไฟผมยังมีเยอะอยู่นะรู้สึก ไฟไม่ค่อยได้ใช้ครับผมเป็นคนมีไฟน้อยมาก เออ ไฟเหลือให้สองก้อนเลยไม่ต้องซื้อหรอก ปัญหาคือไอ้นี่มากกว่านี้ นี่นี่ วิกฤตมาก ไอ้นี่ก็กำลังวิกฤตในขั้นตอนต่อมาเหมือนกัน บางทีมันตัวที่ทำเป็นมันเป็นซับธาตุดินไง เออ นะครับ วันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับอย่างที่บอกนะครับมันข้อดีการที่มันส่งเข้าจดหมายเลยนะคุณก็เก็บมันเข้าไว้ในจดหมายก่อนนะครับนะ เก็บมันไว้ในจดหมายก่อนแล้วเวลาพอใกล้ hot time อะไรเงี้ยคุณก็ค่อยกดมาใช้ให้มันวิ่งเต็ม map ไปก่อนไม่ต้องไปอัดให้มันแบบ ล้นๆเนี่ยมันเปลือง นะถ้ามันอยู่ในจดหมายได้แล้วพยายามดูวันที่อ่ะ มันให้ตั้งกี่วันน่ะเนี่ยให้ตั้งสี่วัน นี่มันไปเกือบไปสิบนาทีแล้วไงมันให้มาสี่วันพอดีไงมันจะนับถอยหลังเป็นสามวัน ห้าสิบเก้าชั่วโมงห้าสิบเก้านาทีเลยตอนเริ่มนะ คุณก็เก็บมันไว้เดี๋ยวมันก็มีจงมีแจกแล้วเดี๋ยวก็ลงกองกำลังนะ ช่วงนี้ก็สนับสนุนให้ลงกองกำลังนะเพราะว่าจะได้มี ของทำตัวทันครับนะครับบางคนผมเห็นช่วง hot time เป็นงี้ก็ไปกวาดล้าง กวาดล้างมันก็ดีครับมันไวดีนะมันไวดีแต่ว่า เอ่อ ในความรู้สึกผมมันไม่ได้ทาสไง มันไม่มีโอกาสจะได้ทาสเลยอ่ะ มันได้แค่เงิน นะ คุณมาลงกองกำลังแบบโบนัสเงินก็ได้อย่างนั้นนะ อันนั้นก็ยังมีโอกาสได้ทาสนะ แต่ถ้าคุณไปอย่างเงี้ย แต่คุณก็จะมีโอกาสได้แผนที่ไม่ลงไม่เลียวอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้ว แล้วแต่ แล้วแต่ แล้วแต่เวลาแล้วกัน นะครับ ถ้าไม่มีเวลาจริงๆแบบว่าเปิดมือถือทิ้งไว้ไม่ได้อะไรเงี้ย ก็ กวาดล้างไป แต่ว่าถ้ามีเวลาเปิดมือถือหรือเล่นในคอมอะไรก็ ก็เปิดทิ้งไว้นะครับ เปิดกองกำลังทิ้งไว้ก็มาดูชะโงกเป็นระยะระยะก็พอนะครับ ประมาณนั้น นะ ส่วนวันนี้ก็เท่านี้ครับ กิจกรรมนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่โอเคครับ เล่นง่าย เล่นได้ทุกคนครับ คือ เป็นกิจกรรมที่แบบชาวรากหญ้าก็เล่นกันได้นะครับ นะ ไม่ต้องดิ้นรนอะไรมาก ไม่เหมือนกิจกรรมที่แล้วที่ว่าต้องรีบเอาเป็นเอาตายนะ เออ ซึ่งผมก็ไม่ทันได้แค่สี่ครั้งเองนะ ไอ้มังกรสองหัว อันนั้นมันค่อนข้างเป็นกิจกรรมกระตุ้นเศรษฐกิจนิดนึงนะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมเวียนคืนให้ ให้คนได้ ใช้จ่ายกันมากขึ้นนะครับ วินนี่ติดทุกวันเลยนะครับ คนนี้เห็นบ่อย คนนี้ก็เห็นบ่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าใครถูกใจก็กดไลค์กด subscribe จริงๆมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ อาจจะรู้เองได้นะครับ แต่คือเข้ามาแจ้งเตือนไว้เฉยๆนะครับ สำหรับคนที่ subscribe ผมไว้อะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามอยู่ครับ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ